ต้นหอมสุดทน ไล่รัศมีแขออกจากบ้านไม่ให้เจอลูก เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงและพิธีกรสาวมากความสามารถที่ใครหลายคนชื่นชอบเธอ นั่นคือดีเจต้นหอมศกุนตลาเทียนไพโรจน์พิธีกรนักแสดงและดีเจชาวไทย ซึ่งก่อนหน้านี้ดีเจต้นหอมได้รับเลี้ยงน้องปกป้องเป็นลูกบุญธรรม โดยมีรัศมีแขมาช่วยดูแลด้วยเวลาที่ตัวเองไม่อยู่บ้าน ซึ่งน้องปกป้องก็ติดรัศมีแขมากๆเลยล่ะค่ะ ล่าสุดรัศมีแขก็ได้เผยคลิปที่น้องปกป้องได้ป้อนแอปเปิลพร้อมทั้งเข้ามากอดมาหอมลุงรัศมีแข และเขียนแคปชั่นติดแท็กหาต้นหอมว่า หายใจลึกๆก่อนดูคลิปนี้นะ วิถีคิงคอง ก็ทำเอาต้นหอมที่เห็นคลิปดังกล่าวแล้วก็ถึงกับของขึ้น และเข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างไวว่า เก็บข้าวของและออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้ รักกันมากใช่ไหมคอยดูนะทรายจะแย่งทุกอย่างของทรายคืน งานนี้ก็เรียกเสียงหัวเราะได้จากแฟนคลับจำนวนมากเลยล่ะค่ะ และล่าสุดรัศมีแขก็ได้พูดถึงทริปที่พาน้องปกป้องไปเที่ยวที่พิษณุโลก ว่าจริงๆรัศมีแขเพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บ ไม่สามารถไปช่วยงานพี่ก้อยกับแม่ไข่ไก่ในวันนี้ได้ เพราะต้องพักร่างกาย แต่แล้วก็มีเหตุที่ต้นหอมศกุนตลาดูคิวงานผิด จะบินพาน้องปกป้องไปหาพ่อที่พิษณุโลก จองรถและโรงแรมเอาไว้แล้ว แต่เกิดไปไม่ได้ ส่วนเลขาและพี่เลี้ยงก็ขับรถไม่เป็น ทำให้ต้นหอมต้องโทรหารัศมีแข เพื่อขอความช่วยเหลือเป็นการด่วน ซึ่งสุดท้ายทั้งลุงรัศมีแขและน้องปกป้องก็ถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพค่ะ